สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งเนาะ มื้อนี้กสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งอยู่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่กำลังติดตาม มีบางส่วนบางมุมนะครับที่บ่ทันได้พาพี่น้องเฮาเบิ่งคักอีหลีนี่ก็เป็นหอพักนะครับ นี่ก็คือหอพักที่ ที่พอนั่นพักอยู่แล้วก็หลายๆคนจะเป็นห้องแบบนี้นะครับเป็นห้อง เนี่ยเป็นห้องเรียงกันเหมือนห้องเช่าห้องแถวธรรมดานี่ล่ะ ห้องเล็กๆอยู่กันได้ห้องละสองคนสองคนสองคนนะครับบางห้องก็สามคนถ้าเกิดว่า ผู้ใดบ่มีหม้องอยู่คักอีหลีก็สิได้แหย่ๆกันอยู่สมมุติว่ามาจากทางเดียวกันมาจากทีมเดียวกันมาจาก บ้านเดียวกันจั่งซี้เพิ่นก็พักนำกันสามคนก็มีนะครับบางห้องแต่ว่าห้องที่พ่อนั้นอยู่อยู่สองคนนะครับกับน้องแดนเซอร์อีกคนหนึ่ง นี่ก็เป็นบันไดทางลงนะครับ ติดกับทุ่งนาครับข้างหลังนี่เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ ทุ่งนากว้างเนี่ย บรรยากาศดีนะครับ หน้านี้ก็สิเขียวแหน่จักหน่อยอีกจักหน่อย พอข้าวออกฮวงข้าวสุกแล้วเพิ่นเกี่ยวข้าวออกเบิดก็คือสิแปลนจ่างป่างนั่นล่ะ นี่เป็น บันไดทางลง อ่าแล้วถัดลงมาหม้องนี้ก็สิเป็น ห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องท่าห้อง ห้องน้ำส่วนรวมนะครับไม่ใช่ส่วนตัวห้องน้ำส่วนรวมใช้นำกัน มีอยู่ประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ มีประมาณสิบห้องนะครับในห้องน้ำ มุมหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นห้องพักนะครับชั้นล่างอ่าคล้ายๆกันกับชั้นบนนั่นล่ะห้องก็ส่ำกันนะครับ มุมนี้เป็นมุมนึ่งข้าวของพ่อแหลม <laughs> พ่อแหลมแม่นุ่ยเลาสิเป็น เลาสิเฮ็ดกับข้าวเลาอยู่มุมนี้เนาะมีเตามีสำหรับอั่น สำหรับนึ่งข้าวสำหรับเฮ็ดกับข้าวของเลาส่วนตัวเนาะ อยู่หน้าห้องน้ำนะครับหน้าห้องน้ำก็สิมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญสำหรับผู้ใดที่บ่อยากซักมือ ต้องการความสะดวกรวดเร็ว นะครับ ทางองค์กรเพิ่นก็มีเครื่องซักผ้ามาให้เอาสำหรับไว้ท่าซักชุด ซักชุดของพนักงานซักชุดของ ซักชุดการแสดงสำหรับ ชุดที่สามารถซักเครื่องได้เนาะแล้วก็เสื้อผ้าของพนักงานนี่แหละอืมก็หยอดเหรียญนะครับหยอดเหรียญใครที่ ต้องการความสะดวกสบายรวดเร็ว อืมก็ใช้เครื่องหยอดเหรียญนี่เอา นะอยู่หน้าห้องน้ำนะก็สิประมาณนี้เนาะองค์กรของเราก็รู้สึกว่าจะมีครบนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับถัดมาก็สิเป็นห้องพักนะครับอยู่หลังโดมนี่สิเป็น รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่แรกเลยนะครับสำหรับห้องพัก บางห้องอยู่ถึงห้าหกคนนะครับฝั่งนี้ห้องใหญ่ เอ่อฝั่งนี้เป็นห้องห้องใหญ่กว่าหมู่ อยู่ได้ประมาณสามคนขึ้นไปนะครับ สามคนบ้างสี่คนบ้างอืม ทางนี้ก็สิเป็น หลังโดมแล้วก็เป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็ฟังทางพุ่นพี่น้องจ๋าเป็นห้องซ้อมดนตรีพูนติดกับตึกขึ้นใหม่ตรงนั้นก็เป็นหอพักนะครับหอพักของนักดนตรีของทีมงานตลกแดนเซอร์หลายต่อหลายท่านก็พักอยู่หั่นล่ะหอขึ้นใหม่นี่สิมีอยู่สองจุดนะครับตรงตึกสองชั้นนั้นด้วยแล้วก็ตรงตึกชั้นเดียวนั่นนำพื้นที่ก็ยังอีกหลายพอสมควรที่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดได้สร้างหยังเห็นบ่เนี่ยลานนี่ถ้าแม่นเฮ็ดขึ้นอีกอีหลีนี่ได้โดมอีกหม้องหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันยังติดขัดอยู่ตรงนี้นี่เห็นบ่ต้นไม้แห้งนี่ต้นไม้ต้นนี้บอกเลยว่าบ่ธรรมดาถ้าผู้ใดสัมผัสได้ถ้าผู้ใดอันนี้ได้เป็นหยังเพิ่นคือยังบ่เอาออกว่าติมันมีแนวพาอยู่อยู่มีแนวพาเอาออกบ่ทันได้เดี๋ยวเพิ่นก็สิมีวิธีมาจัดการอยู่สำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับยืนต้นตายนี่มันมีอยู่แนวแนวรักสมรักษาเพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เฮาเฮ็ดขึ้นนี่เล็กสิ่งเล็กๆน้อยๆของใช้ของสอยของทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นเริ่มตั้งแต่ไม้จิ้มแข้วเริ่มแต่ไม้จิ้มไม้จิ้มฟันยันเรือรบพุ่นล่ะมีของรักษาอยู่นะครับมีของรักษานี่แม้กระทั่งธรรมชาติบ่แม่นบ่แม่นว่าตั้งแต่ต้นไม้ยืนต้นตายนี่ต้นเดียวเด้เนี่ยเห็นบ่ต้นกอม่อนกอนี่ก็มีก็มีชีวิตนะก็มีชีวิตเหมือนกันต้นไม้ยืนต้นตายก็มีชีวิตคือกันมีสิ่งรักษามีสิ่งที่ทำให้เขาได้อยู่อย่างนี้เนี่ยแต่ว่าสั้นเพิ่นเอาออกแล้วเนี่ยต้นไม้ต้นนี้เนาะอ่าเดี๋ยวพาไปมุมดูมุมต่อไปครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของแม่ครัวนะครับฝั่งของครัวพนักงานทุกคนที่ไม่ได้มีเงินมีทองคนที่อยู่ที่นี่ประจำก็จะมารับประทานอาหารที่นี่กันทุกคนนะครับแล้วก็อาวุธนะครับสิมีอาวุธของไผของมันนี่นี่ครับมีถ้วยกับช้อนถ้วยกับช้อนกับจานสำหรับมาตักข้าวไปกินถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ตรงนี้มาหายืมเท่านี้อดนะครับพี่น้องอดได้หยังกินแม่มื้อนี้
มันจะผสม
ฮะ
ผสม
ผสมจะได้ปลากินโกตัวนี้
บากิโกก็มีอันนี้นู่นนั่น
อ่ะ ครับนี่แหละจะต้องมีอุปกรณ์จะต้องมีอาวุธของใครของมันครับนักรบต้องมีอาวุธ อืม หลังจากเมื่อวานนี่มาถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะครัวเฮานี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับ เป็นอีกหนึ่งมุมที่ ที่ทุกคนต้องมา คนที่บ่ได้ออกไปกินข้าวทางนอก คนที่พักอยู่ในโดม ต้องมากินข้าวหม้องนี้ล่ะ นี่ นี่คือครัว ฝั่งนั้นเป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝั่งนี้เป็นของสาวน้อยลำเพลินโชว์ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แยกกันดอก ว่าวงไหนเป็นวงไหนก็ทำคนละครั้ง บางเทื่อมันซ้อมบ่ตรงกัน บางเทื่อมากินบ่พร้อมกัน ก็ต้องเฮ็ดคนละเทื่อนั่นล่ะ แต่ว่าส่วนมาก แม่เลาก็สิไปนำวงสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสองนี่ นี่แม่ครัวลำพงลำเพลินโชว์นะครับ ลำเพลินโชว์ ถ้าเป็นเพชรบ้านแพงก็เป็นแม่นุ้ยเนาะ
แม่หนุ่ยค่ะแม่หนุ่ยก็แม่กิ๊ก
แม่นุ้ย แม่นุ้ยกับแม่จิตสองคนบ่
จ้าสองคนอันนี้ก็แม่รัฐครับแม่แต่
อ่า อ๋อ นี่ก็แม่รักกับแม่แสงนั่นล่ะ
อันนี้มันนี่ขาบเดียวก็เลยพากันเตรียมของเลยก็เลยไปพักก่อน
อืม ครับ อืม
มื้อแรงก็จะไปเจอกันใหม่
นี่แหละพี่น้องเฮา
ผู้ใดมากินก็มาตามบะฮุ่งหัวก็
เออ นี่แหละ
เขามีอยู่ค่ะ
ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งบักกินตำบักหุ่งบักแตงบักถั่วก็มีให้เบิดนะครับ มาประกอบเอาเอง แต่ว่ากับข้าวหลักๆแม่ครัวก็สิเฮ็ดไว้มื้อละเทื่อสองเทื่อนะได้กินกันเนาะ มาเบิ่งมุมกว้างทางนี้นะครับพี่น้อง จากต้นไม้ยืนต้นตายต้นนี้ ที่มองออกไปถึงหน้าบ้านพู้นถือว่ากว้างมากนะครับ กว้าง นี่ล่ะ เป็นหยังเพิ่นคือจั่งบ่เอาออก ก็คือจั่งบอกไปเบื้องต้นนั่นน่ะพี่น้อง มันมีแนวรักสมรักษาอยู่ถ้าสิเอาออก เพราะว่าแต่ละสถานที่ มันมีสิ่งที่อยู่ก่อนกี่เก่าใหม่ ตั้งแต่สมัยใดมา ตั้งแต่ต้นไม้ต้นนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ก็มีของรักสมรักษา อ่า จนว่าเพิ่นมายืนต้นตายนี่ บ่ทันได้เอาออกก็ญ้อนว่ามัน มันมีแนวพาอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าได้ยินว่าบอสโจสิมาเฮ็ดพิธีเอาออกอยู่ อือ แต่ว่าหา หาวิธีเอาออกบ่ทันได้ ที่จริงถ้าแม่นเอาออกได้ก็สิโล่งพอสมควรอยู่หม้องนี้ สามารถสร้างโดมได้อีกหนึ่งหลังถึงสองหลังเลยนะครับ ถ้าแม่นเฮ็ดต่อกันออกมานี่ นี่แหละพี่น้องคร่าวๆสำหรับเช้านี้เนาะ คลิปแรกแหกหมาน ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลินโชว์ Official เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆนะครับ ผู้ขากสิพยายามถ่ายลงมาให้เบิ่งดูๆกันแล้วกันเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ